ขอเทมานี่เร็ว
นี่นะครับก็จะมีจุดเช็คอินที่นาวาฟาร์มนะครับ
นี่ลูกไปหาม้าลายก่อนครับ
มีคนมีน้องๆนะครับใส่ costume นะ
เดี๋ยวก่อนปล่อยปล่อยหาม้าลายก่อนลูกไปหาม้าลายก่อนลูกนี่ มาเช็คอินนาวาฟาร์มเช็คอินนาวาฟาร์มค่ะ
มาถึงต้องมาเช็คอินที่นี่นะครับ
นาวาฟาร์มค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะ
ไป
สวยนะครับถือว่าที่นี่สวยนะมุมมองเห็นเขาเห็นเขาฉกรรจ์เลยนะ
จะไปไหน จะไปไหน ม้าลายจะไปไหนครับน้องตามหา พาน้องไปดูสวนสัตว์หน่อยเร็ว อ่าจับหางม้าลายไป
เออ พูดพูดหามาลาย
เดินค่อยๆนะลูกไป
ไม่ยอมปล่อยหางม้าลายเลย จะเอาม้าลายกลับบ้านเหรอลูก
เอาม้าลายกลับบ้านนะ
น้องเขาเทคนี่เกาะมาลายไม่ปล่อยเลยนะ ได้พาชมสวนสัตว์ไปแล้ว ต้องให้มาลายพาชมสวนสัตว์
นู่นสนใจ
แม่รีวิวสัตว์ดีกว่า
ไหนเต่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปหาป้ายกันลูกไม่รู้ป้ายอะไร
มันมีป้ายด้วยเหรอ
ฮะ
ภาษาจีนอ้วก
เต่าภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เดี๋ยวถามเต่า
เต่า
กระเทกอันนี้อะไรครับ
นะ
เนี่ยตัวอะไรครับ
ตัวเต่า
เต่าภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ เต่าภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
ข้าว
พูดดังๆโทษโทษ
ข้าวท่อ
โทษโทษที่แปลว่าเต่า
เต่า
มีกี่ตัวนับเต่าดินับเต่ามีกี่ตัว
ดูดิอยู่ในบ้านน่ะ
อ่านับเต่ามีกี่ตัวครับเต่ามีกี่ตัว
เอ อ
โอ้ยใหญ่มากเลยค่ะเต่าตัวใหญ่มากเลย ปล่อยม้าลายไปสิลูกปล่อยม้าลายไปสิ
ปล่อยปล่อยม้าลายคืนสู่ธรรมชาติ
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปเราดูสวนดูสัตว์ดูดูดูแพะดูแพะ ตามมาค่ะไปดูแพะกัน
ไปหามาลาย
พระเทพมาดูแพะกันดีกว่าลูกนี่แพะ
หามาลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณย่าพาไปเดี๋ยวมาดูแพะก่อน นี่ แพะแพะ
ได้แต่ว่า ว่าแพ้อะ
แพะถ่ายรูปกับแพะหน่อยครับถ่ายรูปกับแพะหน่อยครับ ร้อนมากเลย เรียกแพะหน่อยเร็ว
หนูจะไปหามาลาย มาลาย
นู่นนู่น ถือว่าแรง นู่น วิ่งตามม้าลายไปนะ
วิ่งไปแล้วเหรอ
เออ เมื่อกี้ท่าวิ่ง
<laughs> ที่นี่ก็ถือว่าบรรยากาศ ดีนะครับสวนสัตว์
วิ่งตามม้าลายสนใจม้าลาย
เราจะติดตามม้าลายด้วยนะไม่เห็นไหมนะ ตามติดแต่ม้าลายอ่ะ ดูดิ เออ เออ
ถ่ายนี้เลยปล่อยให้เขาได้ตามธรรมชาตินะ
ถ่ายรูปกับพี่กันไหมเนี่ย เอายืนยืนไปไป แม่ถ่ายให้แบบพี่เขาเหงื่อแตกแล้วน่ะ